อืม อืม เออ อืม เรียกลงเลย ลงเลยเห็นไหม มันจะดีอ่ะ ปุ๊บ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 
ยา32อย่างค่ะอยู่ในนี้ค่ะ แก้ได้ทุกอย่างค่ะ แก้ได้ทุกอย่าง
มี 32กระดงแก้ปวดแก้เส้นเอ็นตึงมี
อืม
ได้หมดค่ะริดสีดวงได้หมดค่ะในนี้ค่ะ
อืม
อืม
มาสารเป็นสารล้างพิษในตัวค่ะ
ซื้อต้มกินต้มกิน
ค่ะ ที่เราไปต้มกินก็กินได้เลยค่ะนะคะ
อืม
ทีนี้เราเลย จากที่เราซื้อไปเป็นมัดนะคะ ต้มกินเขากินได้ แต่อันนี้รวมกันใน 32อย่างรวมในหม้อเดียวกัน
อืม อืม อืม
แล้วก็เอาน้ำตักน้ำที่มันเราเคี่ยวน้ำแล้ว
อืม
เราก็มาใส่หม้อนี้
อืม
ค่ะมาใส่หม้อนี้
อืม
ใส่หม้อนี้ ประมาณนี้ แล้วทีนี้เราก็เคี่ยว เคี่ยวให้มัน ได้ประมาณ เท่าวงนี้ เท่าวงหม้อนี้ ประมาณนี้
อืม
ค่ะ แล้วก็มีหัวน้ำหัวเชื้อ น้ำหัวเชื้อเราหมักไว้แล้ว เป็นเกี่ยวกับ
อืม
ก็ตัวยาเหมือนกัน พวกยามดลูกยาอะไรนะคะ
อืม
ที่แน่ๆก็คือยามหัศจรรย์นั่นแหละค่ะ มาหมักไว้
อืมแล้วก็ถอนพิษด้วย
ยาถอนพิษ ค่ะ
อืม
เอามาหมักไว้ แล้วใส่ ลงไป เดี๋ยวดูตัวนี้อีกนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูสมุนไพร ในสวนสมุนไพร อีกสักครู่ เดี๋ยวอีกสักครู่ได้
ค่ะแล้วต้องปลูกค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สถานที่เราไม่เป็นเกษตรอินทรีย์มา20 ปีแล้วค่ะ
ตรงนั้นเป็นเสลดพังพรนะคะ
อืม
เป็นพุ่มใหญ่ๆตรงนี้ ตรงนี้ เป็นเสลดพังพร แต่เสลดพังพรนี้เสลดพังพรตัวผู้ค่ะ ตัวผู้ค่ะมีหนาม
อืมตัวผู้
ค่ะถ้าตัวเมีย
เสลดองครเสลดองคร
มันจะอยู่ในป่านู่นค่ะ ค่ะ นี่คือเสลดพังพรค่ะ
นี่ อืม
ยาเยอะค่ะของยายฟ้าทลายโจรเมื่อกี้เอายาฟ้าทลายโจรใส่เพิ่มอีก เพื่อเพิ่มความขม
ยังไงถ้าอะไรจนอยู่ป่าโน้น เยอะแยะ
ยายน้ำเที่ยวเลยใช่เลย
ไปอยู่บอก ไปทางอยู่บอก
อันนี้ทำอันนี้ก่อนก็ได้ไงถ่ายอันนี้ก่อนแล้วค่อยไปตรงนั้น
เอานี่ก่อน อะไรว่าต้องเอาขึ้นทั้งนั้นขวดขอบมันลงเลย
อืม
เออ เดี๋ยวมันก็จะแห้ง นั่นแหละขวดลงเลย เดี๋ยวมันก็จะแห้ง
นี่นะคะให้มันเหลือมันก็เคมีเลยค ค่นี้ ทีนี้ก็เคี่ยวค่ะหม้อนี้เคี่ยว
อืม
อีก จากเคี่ยวยาสมุนไพรทุกอย่างรวมกันแล้วค่ะก็มาใส่หม้อนี้ จากหม้อนี้ก็เคี่ยวให้มันเหลือน้อยๆ
แล้วค่อยทำอย่างนั้น
เพิ่ม ค่ะเหลือน้อยๆแล้วก็จะมาอยู่ในขั้นตอนนี้ หลายขั้นตอนค่ะ ไฟก็ต้องได้ค่ะต้องดูไฟให้ได้ ก่อนจะเป็นยาให้คนกินได้นี่ก็ไม่ธรรมดาค่ะ นี่คือเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านจริงๆค่ะแล้วเป็นโครงการของพ่อหลวงด้วยนะคะ ที่ถ่ายทอดให้คุณยายค่ะ
จะทายไปเรียนค่ะปี47
คุณยายไปเรียนพ.ศ. 47นะคะโครงการพ่อหลวง รัชกาลที่9ค่ะ สักหน่อย
จะ
เคี่ยวไปเรื่อยๆก่อน
ทายใบประกาศเข้าบ่
ไป
ทายใบประกาศ
ไปเอายายพาเป็นไปเลย เนี่ยนี่คุณยายมีใบประกาศนะคะเสนอเยอะ
เอา
ยาสมุนไพรยายก็เยอะ
ให้เรามา
เอามาเลยยายจับมาเลย เพราะกล้องตั้งแล้ว
เดี๋ยวผมอีออสจะเคี่ยวให้ดูอ่ะ <laughs> โชว์ให้เรามึงโชว์ให้เจ้ามึงเนี่ยมึงเห็นมีออสเคี่ยว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกำลังเคี่ยวอยู่กำลังต้มอยู่ต้องอันนี้ต้องเอาไฟให้ได้
นะ เนี่ย
ตอนนี้ใกล้เสร็จแล้ว
ทำยังไงเคี่ยวบ่
อันนี้เสร็จแล้วอันนี้เหลือคอย
เสร็จแล้วบ่เคี่ยวไม่ใช่บ่
ไม่อันนี้มันเสร็จแล้วนะคอยให้มันแห้งอย่างเดียว
เสร็จแล้วบ่ ไม่เห็นมันเดียวบ่
ได้แล้วเดี๋ยว ไปเอาที่จับมา อุ้ย ไปเอาผ้ามารองมือ สองอัน จับหูมาแล้วก็ไปไว้ตรงนู้น มาสองอันไม่ใช่เหรอเราจับอยู่นั่นน่ะ นั่นแหละโอเค
ยกไปใส่
ยกไปนู่นไปฝาปากไหน โอเค นี่เอาไป
ข้างล่างนี่บ่
ห้ามข้ามนะเขาไม่ให้ข้ามนะหมอยาเขาไม่ให้ข้าม
ไม่ข้าม นะ
ฟืน
ฮะ
เขาไม่ให้ข้ามฟืนต้องอย่างนี้
ไม่ข้ามขึ้นบ่
นี่ นี่มา จากนี้ จะกระจายหน่อยเพื่อให้มันเย็น เพื่อให้มันเย็น เพื่อให้มันเย็นค่ะ เนี่ย กระจายออกหน่อย ออกมา ให้มันเย็น เย็นสักครู่ก็ได้ เย็นสักครู่ แล้วก็มีเสียงตัวนี้ อย่างนี้ หน่อยมันยังไม่เย็น นี่ค่ะ รอเข้าเย็นเขายังไม่เย็น ยังกล้ามอยู่ ถ้าทำไม่ถูกวิธีก็ มันก็เสียยาเยอะเป็นตังเมแล้วก็ใช้ไม่ได้ สวย แต่ก็กินได้อยู่ แต่ว่าไม่ได้เป็นผงแบบนั้น
ตอนนี้ทำวิธีทำสมุนไพรครับผมสมุนไพร
ทำสมุนไพรนะคะ
32 อย่างค่ะอยู่ในนี้ค่ะ
ครับ
ให้เฮากับแบบนี้เลยเนาะ
จ้าจ้า
ธรรมศาสตร์เลยเนาะ
จ้า โอ้โหคนของกระเทียม
เทศแบบนี้เขาก็ให้
อืม
อืม
ตัวนี้เขาก็ให้
<laughs>
ให้เอาเบิด
อย่างไร
ทีนี้ตอนรับไป
จ้ะ
วัดพญาช้างเผือก ตอนเพิ่นรับตัวนี้มานี่บัตรน้อยมันสิเป็นของอันนี้เพิ่นให้มา ยายเลี้ยน อันนี้นวดแผนไทยนั่น นี่ละอ่ะ ลองอ่านมือทราบก่อน อ่านตัวใดตัวใดที่มันเป็นนั่น มันสิมีใบอยู่ของ
ชมรมส่งเสริมภูมิปัญญาไทยสมุนไพรพื้นบ้านค่ะ
โชว์ โชว์ที่มาโชว์ไก่นะ โชว์กล่องผมเนี่ย
นี่ดิอันนี้ดิอันนี้มันถึงปากเลย
อันนี้จะเป็นใบ
ของ มอกขอนแก่น อันนี้
ประกาศนะครับผมของคุณยายนะส่งเสริม ภูมิปัญญาไทยสมุนไพรพื้นบ้านนะฮะมันมีใบประกาศให้ด้วยนะครับผม
โครงการพระราชดำริ
นางศรีหา เป็นโครงการส่งเสริมภูมิปัญญาไทยสมุนไพรพื้นบ้านนะตามพระราชดำรินะผม นะ ตั้งแต่ปี 47นะครับผม
อะไรอ่ะ
นะครับผม
อันนี้ค่ะ
นี่ฮะอันนี้ใบหนึ่ง อันนี้จะเป็นโครงการส่งเสริมภูมิปัญญาสมุนไพรพื้นบ้านตามพระราชดำรินะ
อันเดียวกัน
อันนี้จะ ศูนย์ฝึกอาชีพวัดถ้ำพญาช้างเผือก
ค่ะเออ
นะฮะปี2547วันที่25กรกฎาคม2547นะฮะ อันนี้เป็นใบประกาศนะฮะ ใบการอบรมวิชาชีพนวดแผนไทย นวดไทยแผนโบราณตามหลักสูตรแผนแพทย์แผนไทยประยุกต์ เพื่อการอาชีพตามภูมิปัญญาไทยรุ่นหนึ่งฮะรุ่นหนึ่งนะ เป็นรุ่นหนึ่ง
รุ่นที่หนึ่งค่ะ
รุ่นที่หนึ่งนะฮะ
อันนี้มันเอาวะมันเป็นพวกกันสถานีมก พวกที่นั่นเป็นไหมาได้ไปอบรมน้ำเพชรนะ
อันนี้ก็อีกใบประกาศหนึ่งนะครับผมจะเป็นเหมือนกันนะโครงการส่งเสริมภูมิ ปัญญาไทย สมุนไพรพื้นบ้านตามพระราชดำริแสดงไว้เพื่อ อันนี้จะเป็นห้องประชุมที่สถานีวิทยุมหาลัยขอนแก่นนะมก.ขอนแก่น
มกขอนแก่น
มก.ขอนแก่นนะ ใบประกาศของคุณยายสิงหาพงศพังนะ นี่ฮะ นะครับ ใบประกาศ
ฤาษีน้อยก็มาเรียนรู้ค่ะสมุนไพรเนี่ย
เอาบ่ไป
อันนี้ก็ได้อันนี้พระอาจารย์อะไรเนี่ย
ตอนรับใบ
ฮะ อ๋ออันนี้ตอนอันนี้รูปตอนรับใบนะฮะอันนี้ให้ชมดูนะฮะ
ประกาศ ตอนรับใบอยู่วัดพญาช้างเผือก
ตอนรับใบ วัดพญาช้างเผือก
ค่ะชัยภูมิค่ะ
อ๋อ ชัยภูมิ อันนี้ก็เป็นใบอบรมนะใบประจำตัวอบรมนะ
ในบัตรน้อยตัวแทน
ฮะ
อันนี้ก็แพทย์แผน เอาอะ
ยายโชว์เลยตรงเนี้ยโชว์เนี่ย อันนี้จะเป็น หมอพื้นบ้านอุดรนะฮะผมเป็นใบประกาศนะฮะใบ ตามระเบียบพัฒนาแผนไทยนะฮะ และการแพทย์ทางเลือก ว่าด้วยการออกหนังสือรับรองหมอพื้นบ้าน เนี่ยฮะเป็นเลขที่ของกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงสาธารณสุข นะของกระทรวงสาธารณสุขนะครับโอเคครับยาย
นี่ค่ะทีนี้นี่กำลังสวยๆ
ครับได้แล้ว นี่ครับก็เอามาให้ชมนะว่าคุณยายเขามีใบประกาศมี
เรียนถึงบอกว่า
ฤาษีน้อยก็มาเรียนรู้ด้วยเลยค่ะนี่
อันนี้แหละ ใครจะมาเรียนรู้ก็เผยแพร่ค่ะไม่ได้คิดว่าจะเอานั่นคือเผยแพร่ของโครงการพ่อไปเลย
เผยแพร่โครงการพ่อในหลวง
ใครอยากมาเรียนก็ได้มาเรียนทุกอย่างทั้งจับเส้นทั้งอันทำยา
นี่ค่ะกำลังนี่ค่ะ
ทั้งปลูกยา มีนี่มีอันที่ยาให้ที่ให้ไปปลูกเรียนจบแล้วให้ยาไปปลูกด้วยค่ะ
นี่ค่ะนี่
เผยแพร่ค่ะแล้วแต่จะใส่ขันนะไม่ได้เรียกร้องค่ะจะเอา
กำลังบดยาค่ะนี่ เนี่ยฤาษีกำลังบดยาค่ะ
ฤาษีกำลังบดยาค่ะฤาษีน้อย ได้เราจะไปขยายอะไรอยู่ <laughs> ขยายอะไรอยู่ดีนะ
จ้ะจ้ะขยายไว้สิ เนี่ยฤาษีกำลังบดยาค่ะ
บดยาครับผม
นี่อันนี้บดยาค่ะ ที่ทำให้เป็นผงๆไง
กำลังคั่วบดยาครับ
ที่ทำให้เป็นผงๆอย่างนี้
เป็นผงๆฮะ
เราจะได้ตรง ข้างละ1ช้อนโต๊ะเช้าเย็น
อืม
ล้างสารพิษกินทุกวันสบายทุกวันค่ะ
อืม
เพราะว่าล้างสารพิษออกทุกวันเพราะสารพิษในอากาศเรามันเยอะ
ในอาหาร
ในอาหารก็มี
ในอากาศ
ในข้าวก็มี เอ้า ปุ๋ยเคมีกับหมาแดงอ่ะ เราต้องใช้เวลาค่ะ
ต้องใจรักจริงๆค่ะได้ค่อยได้เข้าใจ
ครับคุณมะกอคนสวยครับผม ภูมิปัญญาไทยนะให้เห็นแล้วครับ รู้สึกดีต่อใจค่ะครับผมมากครับคุณมะกอคนสวย
เนี่ยต้องใจรักจริงๆค่ะก็ทำได้
กดให้แล้วจ้าวีออส พามาดูครับผมทำคลิปด้วยครับผมจะทำคลิปด้วย ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านนะที่น่ารักทุกคนนะครับ สบายใจเมื่อไรก็กลับไปกกอกนะทุกคน การกลับไปนะคะครับคุณบารุณีครับ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
แม่หมอปีโป้ครับผมเสร็จแล้ว เสร็จแล้วแห้งแล้ว เคี่ยวจนแห้ง
เคี่ยวให้แห้งเลยค่ะ
จากเป็น เป็นน้ำเคี่ยวจนแห้ง แล้วก็มา
เคี่ยวน้ำให้เป็นผง
เคี่ยวน้ำ ครับ เคี่ยวน้ำให้เป็นผง
มหัศจรรย์มากค่ะ
ฤาษีน้อยก็เก่งนะ เคี่ยวน้ำให้เป็น
เครื่องนั้นมันร้อนนะน้องโอ๊ตเครื่องนั้นร้อนแล้วมันเน็ตมันหลุด อีกเครื่องนึงอ่ะ เน็ตหลุดเลยหมุนเลย
ค่ะเสร็จแล้วค่ะ เนี่ย
เคี่ยวแต่ละหม้อคงใช้เวลานานนะคะ
ค่ะใช้เวลานานมากค่ะ
อ๋อ คุณสิริพรเดชทันครับสวัสดีครับคุณสิริพร
ใช้เวลานานค่ะต้องใจรักค่ะ ต้องใจอดทนไฟต้องได้ ถ้าคุมไฟไม่ได้ก็ไม่ได้เสีย
อืม อืม
เป็นตังเม
เป็นตังเม
<laughs>
มีทุกอย่างนะคะ มีเกือบ50 อย่างอะ
ลองตักให้เพิ่นเบิ่งไกลๆได้บ่มันกล้องบ่ถึงบ่มีไม้เซลฟี
สมุนไพรอยู่ที่นี่
นี่ค่ะ
อืม
นี่ค่ะ
ลงมาอีกลงมาอีก
นี่ค่ะนี่ค่ะ
นี่ครับจะเป็นผงยานะฮะใช่ไหม
ค่ะ
เออ
ผงยา
เนี่ย
ผง
เออ
เหมือนผงไอ้ น้ำมะตูมนะคะ
เออเนี่ย ผงน้ำมะตูมมันคล้ายกันนะครับเป็นผงยาแต่
แต่นี่
การรัก
หลายมากยาเยอะ
โอเคเนี่ย เก็บแล้ว
ต้องมาพ่นใส่กันแล้วยายมันจืด ต้องเอา หาภาชนะใหญ่กว่านี้ยาย หาอันใหญ่กว่านี้มาคนใส่กันให้มันสีมันทอ
สมัยก่อน
เออนี่
อยู่รอดปลอดภัยจากโรคต่างๆก็มาจากหมอ แผน โบราณสมุนไพรทั้งนั้นแหละค่ะอ๋อใช่ครับสมัยก่อนนะ สมัยก่อนก็ใช้ ก็กินยาสมุนไพรทั้งนั้นนะฮะ
ยาสมุนไพรต้มกิน
เออสมัยก่อน
แล้วก็
คนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนก่อน
อะไร เปลือกหอย หอยแครงนะมาฝนกินก็เป็นยา
อืม
พวกที่ปวดประจำเดือนนะพวกว่านชักมดลูกว่านนางคำผิวพรรณดี
อืม
มีหมดนะคะ อยู่ที่นี่มีหมดค่ะ
อืม
เพราะว่าตั้งแต่ตัว ว่านนี้ก็มีว่านนางคำว่านชักมดลูกว่านถอนพิษ7 ชนิด มีหมด
ได้ความรู้น้องโอ๊ตบอกว่าได้รับความรู้
ได้ความรู้ ว่ายาย75
เปิดมาก็เจอภูมิมีปัญญาวิถีถิ่นไทย
ถ้ามาชมมาดูแล้วจะได้ของไปปลูกแล้วถ้ามาเรียนนี่ได้ไปกลับบ้านไปก็ได้ไปปลูกเลยค่ะ
ครับ
เราจะเป็นหมอยาเราต้องปลูกก่อน ถ้าจะรู้จักใช่
สวัสดีครับคุณกัญญาลักษณ์ครับ
ค่ะ
คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วคะ พี่คุณออส
คุณยายอายุ74 ปีแล้วค่ะ
74 ปีแล้วครับ
พ.ศ. 90นะ
อืม74 ปีครับ
แล้วคุณยายจะเผยแพร่ให้ ลูกหลานหลานทุกคนใครสนใจเชิญเลยค่ะ
ครับ อืม
สถานที่ก็อยู่ในสวนสมุนไพรเลย
อืม
พระธาตุในคุณโอ๊ต
แล้วเคยนั่น เอา อัน เคยไปเป็นศิษย์ของอาจารย์ยักษ์ที่มาบเอื้องชลบุรี
อืม อืม
เขาท่าไหมคุณโอ๊ตฤาษีน้อยทำ
สถานที่ที่นี่ก็คือแบบว่าปลูกไม้สามอย่างประโยชน์สี่อย่าง พื้นที่เราเป็นในพื้นนี่เราจะเป็นสมุนไพร และไม้ไส้ฝอยเราก็มี เราไม่ทำลายป่าค่ะ
อืม
ที่นี่ป่าไม้เยอะ
มันต้องแนะนำสมุน
พุ่นล่ะเฮาจะไปในสวน
ต้อง ต้องพวกเป็นที่เก็บมาน่ะ มารวมๆกัน เขาบ่ฮู้ดอกต้มจังซี่
เออ
บ่ฮู้ดอกว่าเป็นต้น เอาสมุนไพรไหนมารวมๆกัน
เฮาไปเอาต้นสดมาเลยดีปะ
ไปยายพาไปเลย
อันนี้มันคือขั้นตอน อันนี้คือช่วง
ขั้นตอนที่เฮ็ดยา
ขั้นตอนต้มแล้ว
ยายพาไปเลยยาย
มันเลยบ่ฮู้นะ
ไปยายพาไปอธิบายเดี๋ยวเสียยา
เฮาสิไปเบิ่งที่ต้นสดมันบ่
ครับผม
ไปไป
ครับ
ยายไปเลยเสียยา
ผู้เฒ่าผู้แก่ล้านนาส่วนมากจะ
ยายไปเลย
อายที่จะพูดภาษากลาง
ลูกพาหลานไป
อยากเรียนรู้จังครับ คุณมะละกอนะ
ไปเลย ไปตามยายเลย ยายพาไป ไปสวนยา
โอ้